เห็นตัวอะไรไหม ฟ้าร้องข้างนอกแต่ว่ามีตัวอะไรไม่รู้วนเวียนตามแข้งตามขาอยู่
คือเม่เนี่ย
ไปดู
ดูแล้วเป็นคนที่อารมณ์ร้อนมีอารมณ์ฉุนเฉียวซึ่งทางนักสังคมสงเคราะห์
เป็นอะไร
สังคมประชาชนจุดตอนนี้ยังตอบไม่ได้นะคะว่ามีอาการทางประสาทไหมเนื่องจากยังไม่ได้
ใช่อะไรนะนางกลัวฟ้า ขนาดเข้ามาบ้านก็ยังห่างตูดแม่ไม่ได้อีก
ขณะที่เพื่อนบ้านของคนในคลิปก็เป็นคนเข้าไปช่วยแล้วแต่ก็
อุ๊ย ส่วนอีอ้วนก็นอนแบบสบายใจเลย นางเคยอยู่บ้านนอกมาก่อน ตากฝนกระเซาะกระเซิงนะแล้วขอแม่ทำไมขออะไร แม่ก็อยู่ตรงนี้ถ้าทำไมพี่เทลจะเอาอะไร อะ พี่เทลเอาอะไร ก็แม่ก็อยู่ตรงนี้แล้วสิงเข้ามาในร่างแม่ไหม เอ๊ะ สิงเข้ามาในร่างแม่ไหมจะได้หายกลัว เป็นไงเป็นไง ตามติดชีวิต เป็นไง อ้าว คนอ้วนมาละ เอาขึ้นมาด้วย ตายหาแล้ว โอ้สิงร่างแม่ไหมลูกอะ เอาขึ้นมา เอาขึ้นมานั่งมุด ซบนี่ อ่านกลัว ซบลง ซบอยู่นี่ ชีวิต มีลูกเป็นหมา มีหมาเป็นลูก เอาเข้ามายัง มันไม่หายกลัวเข้าไปสิงในร่างแม่ไหม โน่น อีหมูก็ยังไม่กลัว แต่อีหมาเนี่ยดิ เอ๊ะ ไอ้ลูกสาวคนโตเนี่ย เดี๋ยว แทบจะสิงร่างแม่ละ ตั้งแต่เด็กแล้ว กลัวขนาด ตอนเด็กๆให้อยู่ข้างนอกก็ นางก็จะมุดเข้าไปอยู่ตรงนี้นี่ ตรงซอกหน้าประตูตอนนั้นตัวเล็กๆนางก็เข้าได้ แล้วถ้าเราไม่อยู่นะโอ้ย วิ่งรอบบ้าน แล้วหมาจรล่ะค็อกเทลเอ้ย เขายิงไม่มีที่หลบฝนหลบแดดแบบพี่เทลนะลูก กลัวจริงๆกลัวจัง กลัว